เครื่องมือที่ซินจะแนะนำในวันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องมือของการใช้วงล้อสีของเว็บไซต์ Canva ที่เขามีทั้งเว็บไซต์ Canva แล้วก็แอปพลิเคชัน Canva ใช้ในการตัดต่อหรือแต่งภาพกราฟิกต่างๆเนาะแล้วยังมีบทเรียนฟรีๆให้เราได้ศึกษานะคะ วันนี้ซินก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ Color Wheel นะคะ หรือว่าวงล้อสีนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ หน้าตาของวงล้อสีจะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราเลือกใช้งานนะคะ เลือกสีได้เลย ใช้มือนะคะ ใช้มือคลิกที่เมาส์ คลิกซ้ายนะคะ เลือกสีใดสีหนึ่งที่เราต้องการเลื่อนไปเลยนะคะ สมมุติว่าอยากได้สีแดง แล้วทีนี้ซินก็ต้องการว่า เฮ้ย สีแดงเนี่ยมันใช้กับสีอะไรได้บ้าง อ๋อ แดงกับ ฟ้านี้ แล้ววิธีการใช้งานมันใช้งานยังไง ก็ให้ทุกคนนะคะ คลิกซ้าย1ครั้งที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ คลิกซ้าย1ครั้งตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนการ Copy เขาเรียกว่าโค้ดของสีสีนั้นที่เราต้องการจะใช้งานนะ ในส่วนนี้ ซินจะไม่แสดงเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เพราะว่าจะให้ทุกคนนั้นน่ะ นำไปใช้งานด้วยของตัวเอง ก็คือจะให้ทฤษฎี แต่การลงมือทำนั้นขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณเรียนรู้แล้วคุณลงมือทำไหม ถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณไม่ลงมือทำมันก็จะไม่เกิดผลประโยชน์ในการดูคลิปนี้นะคะทุกคน ทีนี้แล้วข้อที่2นี้นะคะ สังเกตไหมคะว่ามันมีให้เราทั้งเลือกสี แล้วก็เลือกการผสมสี ไอ้ตัวข้อที่2เนี่ยค่ะ เป็นจุด สำคัญจุดหนึ่งที่เราสามารถเลือกใช้สีได้หลากหลายนะคะ เดี๋ยวซินให้ทุกคนนะคะลองไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ปุ่มตรงนี้คลิกซ้าย1ครั้ง และคุณก็จะเห็นว่ามีคำว่าสีเดียว สีคล้ายคลึง เนี่ยค่ะ ให้เราเลือกใช้งานมากมาย ถ้าซินลองคลิกคำว่าสีคล้ายคลึงนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นมาเป็นแถบ3สี ซึ่งทั้ง3สีนี้เราสามารถใช้ในการออกแบบผสมผสานในรูปแบบแพลตฟอร์มที่เราต้องการใช้งานได้ ตาม เขาเรียกว่าตามความ ชอบของเราได้เลยค่ะสำหรับเครื่องมือการใช้วงล้อสีนะคะ
อะไรกันบ้างค่ะ
เดี๋ยวเว็บไซต์
ซินใช้งาน
เข้าจะใส่ไว้ในนะคะ ใต้คำอธิบายนะคะ จะเป็นลิงก์เพื่อที่จะให้เพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์เนี่ยเข้ามาแล้วก็กดเข้าไปใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการใช้งานอย่างละเอียดละเอียดเนี่ยก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วค่ะ ต้องไปลงมือทำกันนะคะก็จะมาแนะนำแค่ในส่วนของเครื่องมือการใช้งาน
ว่าซินเองนะคะ
Canva เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ที่เพิ่งหัดใช้งาน Canva ได้รู้ว่า เอ๊ะในส่วนของ Canva เนี่ยมีอะไรให้เราได้ใช้งานบ้างในการ ใช้องค์ประกอบบ้างละใช้คำค้นหาองค์ประกอบบ้างละใช้สีบ้างละสำหรับ Canva แพ็กเกจฟรีนะคะส่วน Canva แพ็กเกจ Pro เนี่ยลืมไปเลยค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ CinChannel สอน Canva วิธีการใช้งานเบื้องต้นไปแล้วนะคะทุกคนขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการสร้างงานออกแบบของตัวเองและมีความสุขกับการใช้ไอเดียของตัวเอง สร้างงานออกแบบบนเว็บไซต์ Canva หรือบนแอปพลิเคชันมือถือเว็บไซต์ Canva ทั้งระบบ Android และระบบ iOS นะคะ